สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์ดอทธานิธิกับรายการ Quick Tips by Victory นะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมครับ เรื่องของการขยายตลาดธุรกิจออนไลน์ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการขยายตลาดธุรกิจออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ อาจจะมีวิธีการเยอะแยะมากมายที่คุณอาจจะเคยรู้มาแล้ว แต่ทราบไหมครับว่ามีเรื่องสองเรื่องที่สำคัญมากๆ วันนี้ผมเอามาฝากในคลิปนี้นะครับ เรื่องของการตลาดนะครับ ถ้าพูดถึงธุรกิจออนไลน์แล้วเราอยากจะขยายตลาดเนี่ยเอาในประเทศก่อนนะครับ วิธีการทำคอนเทนต์ถือว่าเป็นหัวใจหลัก หัวใจสำคัญของการทำตลาดออนไลน์ เราทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่การที่เราจะเอาคอนเทนต์นั้นไปโฟกัสหรือพุ่งเป้าไปในกลุ่มตลาดเป้าหมาย อันนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำคอนเทนต์แบบภาพกว้าง วิธีการขยายตลาดในกรุงเทพในปริมณฑลมันจะมีวัฒนธรรมหรือพฤติกรรมที่ต่างกันออกไป แต่พูดภาพรวมแบบนี้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำคอนเทนต์ขอให้เจาะไปที่กลุ่มเป้าหมายของคุณ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่นนะครับ คุณอาจจะทำคอนเทนต์ที่มีสีสัน มีแสงเสียง มีภาพเคลื่อนไหวที่ดูให้เหมาะกับวัย เพื่อสร้างความสนใจและแรงจูงใจที่จะติดตามเรื่องราวในคอนเทนต์นั้นๆนะครับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มวัยทำงานวัยกลางคนอย่างนี้เป็นต้น อาจจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาสาระหลักการและเหตุผลลงไป ฟังดูแล้วมีวิชาการเล็กน้อย อันนี้ก็จะทำให้เกิดความน่าสนใจให้ตรงกับวัย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณอยากจะขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศแล้วเราก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ศึกษาวัฒนธรรมของประเทศนั้นครับ แล้วเปลี่ยนแปลงภาษานะครับให้เป็นภาษาของประเทศนั้นไปเลยครับ และที่สำคัญที่สุดเรื่องของกฎหมายของประเทศนั้นๆ ศึกษาให้ดีแล้วหยิบเรื่องนี้มาทำคอนเทนต์สองเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณสามารถทำได้ศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วเราก็คุณสามารถขยายตลาดธุรกิจออนไลน์ได้เป็นอย่างแน่นอนเลยครับ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ติดตามได้ในช่องทางของ YouTube Victory Channel นะครับ และคลิปต่อๆไปนั้นจะเป็นอะไร โปรดติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ